ฝากติดตามครับ สอ สมัยฟาร์ม
ร้อยสี่สิบหกแล้ว
ควายงามเมืองขอนแก่นครับควายไทยเฮา ลูกเก้าเจริญ ทรงลูกดีครับ
ส่งลูกดีเด้
เกิดจาก
ถ้าบักสั้นนี่ส่งลูกดีเด้อบักสั้นนี่
บ่ผิดหวังนะครับพันธุกรรม
ส่งลูกดีดีเด้อสั้น อัน เดี๋ยว เอาตัวนี้ก็ได้เพิ่มยังไงลูกเจ้าสั้นที่มีอยู่กับสีเฮาลูกเจ้าสั้นอยู่น้ำที่
พันธุกรรมครับแต่ละตัว แต่ละตัวครับแต่ละตัวใหญ่ๆบิ๊กๆรับผสมตัวครับ
ไปฮอด โรงแรมคิวบิด
เจ้าซันสอสมัยฟาร์ม
คันเฮา โลกเดียนหาเมื่อ
ผสมตัวตัวละห้าพันนะครับเจ้าซันสูงร้อยเจ็ดสิบห้า
คันเฮาเลียนไป เฮาสิเลียนไปทั้งอำแหพ้นท่องบ่
อายุเจ็ดปีตัวนี้กำลังทรงลูกดีครับ
พอเฮาไปฮอดโรงแรมคิวบิดมันจะเป็นหม่องกลับรถเฮากลับรถมา
พันธุกรรมทรงลูกทายาทดีๆ
แล้วเฮามาโรงแรมคิวบิดตรงสี่เฮามาเลี้ยวซอยนี่
ได้นะครับมาเบิ่ง
กลางติดกำแพงคิวบิด
ได้พันธุกรรมดีๆติดตามชม
เลี้ยวเข้าไปก็เลี้ยวเข้าไป มันจะเป็นทางงามจังซี่เฮาบ่ต้องไปทางงามนี่เฮาตรงไปจะเห็นขวเขา
เมืองแต่ละแม่แต่ละโตครับ
นั่นลูกเจ้าสั้น
ควายงามควายใหญ่
เดือนหามือร้อยหาเส้น ตาลูกมันนั่นพ่อไปให้ละแสนหาผู้ดอดก็ให้แสนหา
โครงสร้างครับ
ทั้งแม่ทั้งลูกไอ้
ดีครับฝากติดตามด้วยนะครับสวัสดีครับ
บางกัน